สวัสดีค่ะพ่อเคนค่
อ่าอ้าว
สวัสดีค
ะ
สวัสดีอ้าวอ้าว
รับพ่อเคนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ้าว
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกับพ่อเคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
เออ
พ่อเคนนี่เพิ่นฝันอยู่สองเทื่อค่ะท่านผู้ชม ล่าสุดก่อนค่ะ
อืม
ถามฝันล่าสุดก่อนเมื่อคืนนี้ล่าสุด คุณพ่อฝันจังไดคุณพ่อ
เดี๋ยวฝันจังซี่บาดนี้ฝันว่ากามันบินมาบินมาจับอยู่ตอนต้นไม้อยู่สานะ
ค่ะ อืม
มันมาห้องกา กาห้องห้องสามเที่ย
อืม
บาดก็ได้ว่าโอ้มึงมาให้โชคกูบ่วะเออ
ค่ะ
เอาขันมาให้โชคให้ถือเด้อเด้ก็ได้ว่านะ
อืม
ว่าบ่ค่ามันลูกบินมาอีกมาจับอยู่ข้อนเดียวกันเลย
โอ้
ลูกมันน่ะว่าจะให้โชคอีดีบ่วะบาดนี้คันให้โชคอีดีก็ให้ถือเด้อว่างวดที่มานี่ก็ได้ว่าอันนี้ล่ะ
ค่ะ ฝันซ้ำนี่
เออ
ฝันสั้นๆเนาะค่ะ
ฝันสั้นๆเนี่ยว่าฝันตัวนี้
ฝันเมื่อคืนนี่ ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะ
เออ
ถ้าตีตัวเลขบัดนี้คุณพ่อตีให้ตัวใด
คันตีตัวเด็กก็สิว่าเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เออลูกมันตัวหนึ่ง
กานี่ตีเป็นเก้าเนาะ
ตีกานี่สิว่าเก้าแม่มันน่ะ
อืม ค่ะ
ลูกลูกมันน่ะตัวหนึ่งว่า
ค่ะ
ก็สิว่าเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเนาะ
<laughs> เออ
ตัวนี้เป็นฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม
เออฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ แล้วก็ฝันต่อวิกต่องวดเดี๋ยวคุณพ่อฝันก่อนนี่
ฝัน ฝันตองวดอ่ามือเลขออกแล้วนะ
ค่ะ
ฝันว่าคนหาคนอ่าพ่อผู้หนึ่งแม่ผู้หนึ่ง
ค่ะ
บ้านเพิ่นมีลูกอยู่สามคนมานำกัน
อืม อืม
มันก็ย่างลัดลงไปทางสาพุ่น
ค่ะ
ไปจังไดน้อว่าเขาพากันลูกพาเต้าย่างลัดมาสิน้อว่า
อืม
มาสิละก็สิว่าสิเมื่อทั้งพุ่นน่ะทั้งบ้านเก่าพุ่นน่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้ว่ามาแว่เขามากินน้ำกินได้ที่ละก็ได้ว่า
อืม
เพิ่นพาลูกเพิ่นแว่เขาไปนั่งเล่นน้ำข้าวนึง
ค่ะ
เพิ่นก็ถามว่าโอ้เขาหน้าปีนี่งามน้อเพิ่นว่า
โอ้
เออว่าใครแน่อยู่ดอกเอ่อหุ่นก็บ่มีน้อเพิ่นว่า
อืมค่ะ
เออว่าว่าลูกเพิ่นน่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อ่าลูกกกเพิ่นน่ะใหญ่ผู้หนึ่งบาดนี้อันนั้นม่วนน้อยสองคนมันทอกันพอดีเลย
อืม
อืมว่าเป็นลูกที่ที่แปดเพิ่นน่ะ
ว่าแม่นลูกฝาแฝด
เออมัน
แล้ว
มันทอกัน
คนที่ว่าฝาแฝดนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเนาะค่ะ
อืมผู้ชายทั้งสอง
อืม
อันนี้นี่ละบ้านเนี่ยเพิ่นพอดีเพิ่นกินน้ำกินน้ำเพิ่นก็ไปแล้วบ้านเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นก็เมื่อทั้งพี่ละไปทั้งทศทั้งคนพุ่นละ
อืม
เออ แล้วเพิ่นบ่แม่นเจ๊กว่านั่นเพิ่นเป็นคนธรรมดาพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
อืมค่ะ
เออ
ฮู้จักบ่บัดในฝันน่ะฮู้จักเขาเจ้าบ่
คนนั้นบ่ บ่บ่ฮู้
บ่ฮู้จักเขาเจ้าเนาะ
บ่แต่เพิ่นมาแต่ไสแหล้วแต่ว่าบ่ฮู้
ค่ะ อืมค่ะ
เออ
แต่คุณพ่อฝันซ้ำนี่
เออ
อืมบัดสิขอถามคุณพ่อเนาะ
เออ
ลูกนี่ทั้งเบิดมีสามคนเนาะ
มีสาม
สามคนนี่แฝดผู้ชาย
แฝดผู้ชายน้อยอันเท่อกันเลย
ค่ะแล้วก็มีอีกผู้หนึ่งเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่า ผู้ผู้ชายคือกัน
ผู้ชายคือกันแต่เป็นผู้ใหญ่
เออ เออ เป็นผู้ใหญ่ว่า
อืมค่ะแล้วก็มีพ่อมีแม่
ฮะ
แล้วก็มีพ่อมีแม่
เออ มีพ่อมีแม่
ค่ะ
มานำกัน
บ้านนี้คุณพ่อนี่สิตีตัวเลขให้จั่งใดบัดนี้
ตีก็สิว่าจั่งซี้ล่ะก็สิว่าห้าห้าสองกับห้าสาม
ห้าสองกับห้าสามเลขสองตัวเนาะ
เออ เออ
ห้าสองกับห้าสาม
เออ
ถ้าเลขสามตัวดิคุณพ่อ
สามตัวก็สิว่าเก้าห้าสองแล้วก็เก้าห้าสาม
เก้าห้าสองกับเก้าห้าสามเอาเก้าใส่เนาะ
เออเอาเก้าใส่
เก้านี่มาแต่ไส
เก้ามาจากผู้เฒ่าพ่อนี่ล่ะ
อ๋อพ่อเป็นผู้เฒ่า
ผู้ผู้ผันเออ
อืม
<laughs> ตีจั่งซี้
ผู้ฝันเป็นผู้เฒ่าค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อตีจากคุณพ่อนำเนาะ
เออ
เรือ
ค่ะ
เออ
เจ้าของนำเนาะคุณพ่อ
ค่ะ
เออ
ครับ
ให้ซ้ำนี่บ่คุณพ่อ
เออ
ให้ซ้ำนี่เนาะ
เออก็
ค่ะ
นี่ล่ะฝันก็บ่ได้ฝันยาว
ตัวนี้เป็นคลิปที่สอง
ฝันซ้ำนี่ ฮะ
ตัวนี้เป็นความฝันที่สอง
เออตัว
ต้องขอโทษขออภัยบ่แม่นคลิปเนาะค่ะเป็นความฝันที่สองความฝันแรกของเพิ่นก็คือ
เออ
ตอนนี้กา
ล่าสุด
อืม
ฝันเห็นอีกาเนาะค่ะมาฮ้องแล้วก็มีลูกอีกานี่บินมาจับแล้ว
เออ อ่า
ครับ
ก็มาฮ้องนำกันกับแม่คุณพ่อตีให้
เออ มันมันก็มาจับนะแม่มันอ่า
ค่ะ เก้าหนึ่งเนาะค่ะคุณพ่อตีให้เก้าหนึ่ง
เออ
แล้วก็มาฝันที่สองนี่แต่ว่าในความเป็นจริงฝันต่อวิกต่องวดเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ฝันต่อวิกต่องวดฝันเห็นคนหาคน
เออ
ก็คือครอบครัวหนึ่ง
เออ
มีพ่อมีแม่มีลูก
เออ
คุณพ่อตีเลขให้เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
กับเก้า
ห้าสามเออ
ห้าสามเนาะค่ะเลขสามตัวสองตัวกะห้าสองห้าสามแล้วก็ไปตัดเลขเอาเพิ่นว่าค่ะ
เออเออ เออ
เป็นแนวทางของพ่อเคนค่ะในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
เออ
ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อเนาะคุณพ่อเนาะ
นั่นน่ะจังว่าขอขอให้มีโชค
ค่ะ
ขอให้ถืออ่า
ผู้ใดก็อยากถือเนาะคุณพ่อ
งวดนี้ อ่า
คุณพ่อเว้าฝันคุณพ่อก็อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
เออ
ถือคือการค่ะ
ครับ
อยากให้ถือ
อยากให้ มีโชคมีลาภคือกันเนาะค่ะ
เออ
ค่ะก็ขอให้มากขอให้ปังค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ครับ
เออมีเท่านี้ละ
ครับ
ค่ะ
เออ
ค่ะขอ
ความฝันที่เห็นอันนี้อีกานี่คุณพ่อให้เป็นเลขตัวเดียวบ่สาวหนิง
ตัวเดียวค่ะ
ตัวเดียว
เก้าเก้าหนึ่งเนาะคุณพ่อ
เก้าเก้าหนึ่ง
เออ
แต่
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
ว่าอีกามีสองตัวเด้คุณพ่อ
ฮะ
กามีสองตัวเด้
คือคือจะเอาเก้าสองบ่
เก้าหนึ่งเก้าสองนำ
แม่น
อ่า
เป็นหยังล่ะ
อยู่แม่นอยู่
ติดไว้เนาะค่ะ
เพราะว่า
มันเนาะ
กามีสองตัว
แม่น
อืม
จะเลื่อมตัวเมียนำเนาะครับเนาะอย่าลืมตัวเมียนำ
นี่ละนี่ละ
ค่ะ
สิลืมตัวนี้ครับ
<laughs> แปรแปรซอยกันเนี่ยว่ะ
ครับ
ค่ะเก้าหนึ่งเก้า
โอ
เก้าหนึ่งเก้าสองเนาะ
สองเนาะคุณพ่อเนาะ
้เออ
ติดไปตัวหนึงครับ
ติดไว้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่นี่แม่นแล้ว
ค่ะเป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะท่าน
ครับอ่ะ
เออกันไว้
ผู้ชม
ครับ
ค่ะ
โอ้หลงไปตัวนี้
เพิ่นมาสูงอาจจะเป็นบนก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่าเพิ่นจับซึ่งปลายไม้
เออ
จับอยู่ทั้งปลายไม้แม่นบ่คุณ
เออ
เออ
พ่อ
จับใบไม้บ่เนี่ย
โอ้
พู้นแหล้ว เก้าหนึ่งเก้าสองเนาะกัน
อาจสิเป็น
เออ
ไว้เนาะ
เจ้าที่ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพราะว่าเจ้าที่อยู่หน้าคุณพ่อนี่แห้งเนาะ
ยังว่าแปะ แปะซอยกัน
ครับ
ค่ะ เจ้าที่แรงค่ะเจ้าที่อยู่หน้าเพิ่นนี่ค่ะเพอเพิ่นฝันว่าอยู่หนองสาอยู่หน้าอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออเออ
ครับ
ค่ะ
จับอยู่หน้า
อืมจับอยู่หนองสาอยู่หน้า
เออ
เจ้าที่แรงบอกไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เออ
ค่ะ ช่วงหลังๆผ่านมานี่สีนิ่งๆเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
สีนิ่งๆแต่ก่อนนี่เข้าประจำค่ะเลข
ครับ
เออ
ของพ่อเคนเนาะค่ะ
เออ
ช่วงนี้เพิ่นเข้าพรรษาเนาะคุณพ่อ
เข้าพรรษาค่ะ
เออเออ
เนาะเพิ่นเข้าพรรษาครับ
ค่ะ แต่บ่แน่ค่ะ
เออ
ครับ
อีกามานี่อาจสิให้โชคใหญ่ก็ได้ก็บ่แน่
ครับ
แม่น
เนาะครับ
เนาะค่ะ ค่ะ
เออ
อ่ะ
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติม
คุณพ่อ
ก็
อีกบ่
มีเท่านี้ละจังว่าเออ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณพ่อเคนค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวขอบคุณเออ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อเคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ พ่อเคนนี่เพิ่นฝันอยู่สองเทื่อค่ะท่านผู้ชม ล่าสุดที่สาวนิ้งไปตามเนาะค่ะ วันที่สามค่ะ เพิ่นฝันล่าสุดเลยนี่ เพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นอีกาเนาะค่ะ อีกาเป็นอีกาแม่ เพิ่นว่าค่ะตัวบักใหญ่เพิ่นว่า บินมามาจับอยู่ต้นไม้อยู่หนองสาเพิ่นอยู่หน้าเนาะค่ะ ต้นไม้อยู่หนองสาอยู่หน้าของเพิ่นบินมาจับดำคึกมึกเลยเพิ่นว่าฮ้องขึ้นสามเทื่อว่า กา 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 เพิ่นว่าค่ะฮ้องสามเทื่อเนาะค่ะ หลังจากนั้นพ่อเคนนี่ก็ได้เงยหน้าขึ้น เพิ่นว่าเทิงต้นไม้แนมเบิ่งอีกาเนาะค่ะพ่อเคนนี่ก็เลยเว้าว่า ถ้าสิให้โชคให้ลาภก็ให้บอกเลขนี่เด้อว่าซั่นบอกอีกาเนาะค่ะ มาให้โชคให้ลาภบ่เพิ่นว่าถ้าสิให้โชคให้ลาภก็ให้บอกเลขเด้อให้มาให้โชคให้ลาภเพิ่นว่าเนาะค่ะพ่อเคนนี่เว้ากับอีกา หลังจากนั้นก็เห็นลูกกาเพิ่นว่า บิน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 มามาเกาะปึ๊บข้างแม่กาเนาะค่ะ บินมาเกาะข้างแม่กาเพิ่นว่าร่วมกันเป็นสองโตเพิ่นว่าค่ะ แม่กับลูกเพิ่นว่าค่ะ สักพักหนึ่งพ่อเคนก็เว้าขึ้นว่า ให้โชคให้ลาภนี่เด้อเว้ากับอีกาเนาะค่ะเว้ากับอีกาแม่กับลูกเนาะค่ะเว้าว่าให้โชคให้ลาภนี่เด้อมาบอกเลขบอกหวยนี่เด้อเนาะค่ะพ่อเคนเว้าขึ้นเนาะค่ะ สักพักหนึ่งก็บินหนีพ่อเคนว่า บินหนีเทิงกาตัวแม่กาลูกเนาะค่ะ ทั้งเบิดมีสองตัวค่ะ แม่ตัวหนึ่งลูกตัวหนึ่งเนาะค่ะ หลังจากนั้นพ่อเคนกับหูเมื่อเพิ่นว่าค่ะ ฝันตัวนี้ฝันล่าสุดเนาะค่ะ ฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะแอดไปตามยามมื้อเช้าเนาะค่ะพ่อเคนเพิ่นก็เลยให้ตัวเลข ที่วงกลมให้ก็คือเก้าสามเนาะค่ะเลขสองตัวตีจากฝัน กาเป็นเก้าเพิ่นว่า แล้วก็ฮ้องสามเทื่อเนาะค่ะสามเทื่อตีเป็นสามเพิ่นว่าเก้าสามแต่ว่าตัวนี้นี่ที่วงกลมให้นี่พ่อเคนบ่ได้เว้าในคลิปเนาะค่ะหลังจากสัมภาษณ์พ่อเคนแล้วมาคุยกันพ่อเคนว่าลืมตัวนี้ว่าซั่นให้แอดติดไปนำแน่เก้าสามเพิ่นว่าค่ะ ที่ในคลิปที่เว้าในคลิปเนาะค่ะพ่อเคนเพิ่นตีเลขให้ก็เป็นสองเก้าหนึ่งนำเนาะค่ะสองเก้าหนึ่ง สองนี่มาจากกาสองตัวเนาะค่ะจับมาใส่เลขสามตัวเป็นสองเก้าหนึ่งค่ะส่วนเลขสองตัวตัดเลนเนาะค่ะเก้าหนึ่งเก้าสองเพิ่นว่าตีจากกาเนาะค่ะกาเป็นเก้าเพิ่นว่าแล้วก็ลูกกาบินมาตัวหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งเพิ่นว่าแล้วก็อีกคุ้มหนึ่งเก้าสองก็คือกาเป็นเก้าเพิ่นว่ากามันสองตัวเพิ่นว่าก็ตีเป็นเก้าสองนำเพิ่นว่าค่ะเลขสามตัวให้เป็นสองเก้าหนึ่งค่ะอันนี้เป็นฝันล่าสุดส่วนฝันต่อวิกต่องวดเลยเพิ่นว่าหลังหวยออกแล้วเพิ่นว่าตกกลางคืนมาเพิ่นฝันบัดนี้เพิ่นฝันว่าเห็นครอบครัวหนึ่งเนาะค่ะมีพ่อแม่ลูกเพิ่นว่าลูกชายนี่สามคนเพิ่นว่าพ่อผู้หนึ่งแม่ผู้หนึ่งแต่ว่าในสามคนนี่ลูกชายในสามคนนี่สิมีแฝดอยู่สองคนเพิ่นว่าเป็นผู้ชายเบิดทั้งสามเนาะค่ะแต่ว่ามีแฝดสองคนเป็นแฝดเนาะค่ะเป็นเด็กน้อยอยู่เป็นแฝดอีกคนนึงนี่เป็นผู้ใหญ่เพิ่นว่าค่ะเป็นลูกอยู่แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่เนาะค่ะเป็นผู้บ่าวว่าง่ายซะย่างมาเพิ่นว่าย่างลงไปหาเพิ่นอยู่ทงหน้าพุ่นละเพิ่นว่าแล้วก็ไปถามไทยเว้าคุยกับพ่อเคนเนาะค่ะพ่อเคนก็เอิ้นกินน้ำกินในเพิ่นว่าเพิ่นก็กินน้ำกินในแล้วก็ไปเพิ่นว่าย่างออกไปจากเถียงนาเพิ่นเนาะค่ะพ่อเคนเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเป็นเลขตีจากฝันค่ะเพิ่นตีให้เก้าห้าสองเนาะค่ะเก้าห้าสองเก้านี่เป็นนามของผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าก็คือพ่อเคนเองเพิ่นว่าจับใส่เป็นเก้าเพิ่นว่าห้านี่คนมาทั้งเบิดห้าคนเพิ่นว่าค่ะมาทั้งเบิดห้าคนเนาะค่ะสองนี่ตีมาจากลูกฝาแฝดสองคนเพิ่นว่าเป็นผู้ชายทั้งสองเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นเด็กน้อยเพิ่นตีให้เป็นสองเนาะค่ะเป็นเก้าห้าสองแล้วก็ตัดออกมาห้าสองเพิ่นว่าถ้าตีสองตัวก็คือห้าสองเพิ่นว่าแล้วก็เก้าห้าสามค่ะเก้าห้าสามนี่ผู้เฒ่าเป็นเก้าก็คือพ่อเคนเองเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะส่วนห้านี่ก็ตีมาจากครอบครัวนะมีห้าคนเพิ่นว่าค่ะสามนี่ตีมาจากลูกสามคนเพิ่นว่าค่ะลูกสามคนลูกชายสามคนเพิ่นก็เลยตีเป็นเก้าห้าสามเนาะค่ะตัดออกมาสองตัวก็คือห้าสามตีจากฝันค่ะเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเพราะว่าเป็นสองฝันอยู่ในแฟ้มเดียวกันเนาะค่ะอันนี้ไปทายเพิ่นสองฝันเลยรวบเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันต่อกันค่ะท่านผู้ชมฝันต่อต่อกันสองคืนเนาะค่ะกสิหลายตัวแน่ก็เลือกเอาค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นแต่ว่าก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำแน่ค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปที่นำเสนอเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเนเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ